สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้จะมาเล่าประวัติ เล่าเรื่องการปลูกยางนา 5 ปีที่แล้ว อยากปลูกหลาย อยากปลูกอยู่นาเจ้าของนะ นาเจ้าของก็เป็นที่ดอนแน่ บาดนี้ถ้าว่าจะไปซื้อมาปลูกว่าซั่นก็ต้นละ 10 บาทหรือ 20 บาทนี่ล่ะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่า ปลูกในที่ดอนนี่มันตายเด้ เจ้าของก็คิด เออ ถ้าเอามาปลูกแล้วตายมันก็สิเสียเงินเฮาเนาะ ก็เลยไปหาขุดเอา ไปหาขุดเอาอยู่นำป่า ไปอยู่นำป่าแม่นบ่ บาดนี้มันก็มีสอง แถวบ้านผมเนาะ มันก็มีสองแบบ สองสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกมันสิเป็นยอดขาวๆ สายพันธุ์ที่สองจะเป็นยอดออกสีส้มๆ แดงๆ เพิ่นว่ายอดสีแดงๆ นี่มันจะบ่ค่อยเป็นมอด มอดจะบ่ค่อยกิน เวลาถ้าเฮาเอามาเลื่อย เอามาแปรรูป เฮ็ดบ้าน เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ บาดนี้ก็เลยเลือกเอาเฉพาะยอดแดงๆ มาปลูก อันมาปลูกบาดนี้ก็มาปลูกช่วงเดือน 4 เดือน 5 ไอ้ฝนตกแน่ ฝนเริ่มตกอะ พอเอามาปลูกกะ 30-40 ต้นเนาะ 30-40 ต้นแถวนี่ล่ะ ตายแน่ยังแน่ เอามาปลูกใหม่ๆ ก็หดน้ำ เที่ยวหดน้ำก็ 2-3 มื้อมาหดเทื่อนึง ก็แอบคนทางบ้าน แอบลูกแอบเมียมา เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นบ้า บ้ามาลักเฮ็ด มาเฮ็ดหยัง ก็ย้านคนอื่นฮู้แน่ว่า ถ้ามันบ่รอดก็สิอายเพิ่น ก็เที่ยวมาปลูกไอ้ช่วงนั้น บัดนี้พอผ่านหน้าฝนมา เห็นบ่ ผ่านหน้าฝนมาก็มาเจอหน้าแล้งอีกปีหนึ่ง ปีหน้าแล้งอีกปีหนึ่งก็เที่ยวมาหดอาทิตย์ละเทื่อ เที่ยวมาซอมเบิ่งอาทิตย์ละเทื่อ ว่ามันรอดหรือบ่รอด ก็รอดมาได้อยู่ตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็ความสวยงามก็ในใจผม ผมก็ว่าพอได้อยู่ครับ สำหรับที่ดอนเนาะ แต่ว่าเอาสักมาปลูกทีหลังนี่ เอาสักมาปลูกทีหลังนี่ 3 ปีนี่ มันใหญ่ไว ประดู่ปลูกทีหลัง 3 ปีก็ใหญ่ไวกว่าไอ้ต้นยางนาที่ปลูกก่อน เพราะว่าสักกับอันประดู่ป่านี่ มันเป็นพืชดอนเนาะ เป็นพืชที่สูง มันก็เลยความรู้สึกผมว่ามันจะใหญ่ไว ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับ เชื้อเห็ดก็เอามาใส่อยู่ดิ แต่ว่าก็ยังบ่ได้กินอยู่ อาจจะยังบ่ได้สมบูรณ์ หรืออาจจะยังบ่ถูกต้อง หรือจั่งใดก็บ่รู้ เพราะว่าเฮาปลูกนำคูคันแท คูนาเนาะ มันก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังครับ ว่าคนมักปลูก ก็เลย ได้ส่ำนี้แหละครับนี่ งามแน่บ่งามแน่ตายแน่ แต่ว่าก็ตายหลายครับ ตาย เอามาปลูก 30-40 ก็ตายประมาณเกือบยี่ เอามาปลูกใหม่ ปีหน้าก็มาปลูกใหม่ ซุมต้นน้อยๆ ซุมต้นน้อยๆ ทั้งพุ้นนะครับ ซุมต้นน้อยๆ ทั้งพุ้น เอามาปลูกแซมขึ้นใหม่กับ 3 ปี 2 ปี ปีเดียวก็มีครับ ปลูกแซมกันไปเนาะ ปลูกแซมให้มันเต็มพื้นที่จั่งซี้นะครับ ตอนนี้ต้นสักก็เอามาปลูกใหม่ๆ กัน เอามาปลูกใหม่ๆ กันหลายครับ เพิ่งได้ขวบปีก็มี ก็ได้สัก 50 เซนเมตรจั่งซี้ครับ แต่ว่าหน้าแล้งมันจะโหดแน่ปีนี้ เพราะว่าหน้าแล้งปีนี้ที่ผ่านมานี่มันแล้งจัด ต้นพะยูงผม 2 ปีกว่าแล้วยังตายครับ ตายหลายพร้อมครับ ผมคิดว่าผมรอดแล้ว ผมก็บ่ได้ออกมาอนุบาลมันเนาะ บ่ได้ออกมาดูแลมัน พอถึงหน้าฝนมาตายครับ ตายไปประมาณ 10 กว่าต้น ผมก็เสียดายอยู่ครับ ขอจบคลิปนะครับเด้อนี่